ซุ่มทุกอย่างสิบบาทนี่ล่ะ
ผู้ใดขายก่อ
บ้านก็ปลาดุกแหม
มันก็ปลาดุกไหม เจ๊ก็ซื้อเจ๊เส้นใบซื้อดอกเส้นใบบินดอก
อืมอืมบัดนี้
มื้อนี้น่ะเพิ่นยังสิมา
เจ้าเจ้าซื้อตัวใดไว้
ซื้อสามแปดสามห้าสามเก้าเท่านี้ล่ะ
สามแปดสามห้าสามเก้า
อืม
ซื้อแล้วฝันดีบ่
บ่บ่ฝัน
อ๋อ
ถ้าว่าฝันสิเดิน
แต่ว่าเลขที่เจ้านี่มันซื้อถูกเป็นแสนเจ้าก็บ่ฝันเด้เนาะ
อืมสองงวดมานี่บ่ฝันเลย
อืม
งวดถือมาหันแปดร้อย งวดมานี่ก็บ่ถือ
เมื่อคืนกูฝันอยู่
บ่ฝัน
กูฝันอีกแล้วฝัน
นี่ถามอย่างนี้นี่
ฟังแม่ยายทองก่อน
ว่ากูฝันมาแม่นมันก็ได้ฝันเลย
แม่นว่าแม่นเจ้าก็เราสู้หนวดฟังเลยเนาะ
เออ อันฝันวัน อัน
เจ้าแม่นอยู่เด้อข่อยงวดแต่เจ้าก็แม่นอยู่ที่หลังเฮ็ดเรียนถ้า
อืมไกลไหม
คือยังมันอันเป็นอัน
ว่าบ่แม่น
งานนี่แหมคนก็หลายหลายดิ
เออเป็น อยู่ไสอีก
อยู่เฮียนกูนี่ล่ะ
อืม
อันบัดนี้เขาเลยอัน เอารถอัน กูกั้นประตูไว้จังซี่แหมเขาลักเอารถอันสามล้อเข้ามาในเฮียนกู กูได้ว่าอ้าวสุจะเอารถสามล้อเข้ามาเฮ็ดหยังรถกูเอามาแต่ไสก็เลยว่า
เดี๋ยวเด้ออย่าฟ้าวเว้าไล่ไก่ก่อน
กูเลย รถสามล้อเข้ามาหยังกูเอารถมาแต่ทางใดมันจะว่าเชียงไว้ให้กูนี่กูว่าเอาก็เลยว่ามันบ่เอามันก็เอาของมาผีนี่เขามาในเฮียนนี่กูก็
อาๆ อา
กูก็เปิดประตูมากูเห็นมันกูก็ใส่ประตูอันอันประตูไว้อยู่ถูกก็คือเข้ามามันนี่รุ่นเด็กน้อยแหมเด็กน้อยวัยรุ่นแหม
อืม
พากันเอารถสามล้อมา กูก็ย่านตำรวจจับกูกูจะเอามาก็เลยวางสิมัน
เขาจะเอาเข้าในบ้านเลยบ่รถสามล้อ
เออมันเอาขึ้นมาหนิแม่มากายไปประตูตรงนี้
อืม
รถสามล้อ อันนั้นแหม
ยายทองตีว่าจั่งใดบัดนี้ฝันจั่งซี้
เออกูก็บ่ตีแม่เป็นเนาะกูก็บอกฟังสิแต่ว่าคนทั้งหลายอยู่หน้าบ้านกูนั่นแหมเขาพากันลักรถกู
เอาบ้านเลขที่เจ้าตัวใดบัดนี้
สี่
สี่ตัวเดียว
สี่ตัวเดียวโคโล
เออกูว่าได้ซื้อเลข
สามดอกกับสามสี่อย่าง
สี่สามสามสี่แต่นั่นสิ กูก็ว่ามักอยู่เลขสี่สามกูว่าสิซื้อ
อืม อ๋อบัดสิตีรถสามล้อเป็น
เออมันมีสามล้อแหม
อ๋อมีสามล้อบัดนี้สิตีใส่เรือนเลยติบัดนี้บ้านบ้านเลขที่สี่
เออ สี่ซื่อๆนะ
รถสามล้อก็สิเป็นสามบัดตีสามสี่
เออสามสี่สี่สามสั่นแหละมันก็ฝันเท่านั้นแหละมันเลยสะดุ้งตื่นขึ้น
อ๋อแต่ว่ายายทองตีเป็นสามสี่สี่สาม
เออ ว่าสิซื้อเลขตัวนี้แหละ
อืมว่าสิซื้อเลขตัวนี้
ถ้าได้ซื้ออยู่บางหันมันซื้อสามสาม
งวดบางอย่างนี่ได้หลายปานใดก่อ
เป็นร้อยหกสิบ
โอ้ได้ร้อยหกสิบบาทขายของเบิดมื้อก็บ่ได้เดะเนาะอั่นตั้งหมื่นกว่าบาทเนาะ
มันก็บ่ได้ล่ะ
อืม งวดนี้ก็ฝันจั่งซี้ล่ะว่าติว่าสิซื้อตัวนี้
เออ เออ มันบ่ทันได้ซื้อหรอก
อืมทางบ้านนี่ซื้อ เดี๋ยวเด้อป้าเล็ดอย่าฟ้าวเปิดเสียง <laughs> ถามป้าเล็ดอีกก่อน
เออ
เออ
<laughs> บ่อยากได้เสียง
บ่ฝันบ่หยัง
บ่ฝันบ่ส่วนมากป้าเล็ดถูกเลขบ่บ่แม่นเลขฝันเนาะ เลข
สองสองงวดมันนี่บ่ฝันบ่เคยฝัน
อันถูกสองงวดติดกันแล้วแต่ว่าบ่แม่นเลขฝัน
ไม่ได้คิดเอา
บ่
มัน
เลขคิดเอาเองติ
คิดเอาเองบ่
เด็กก็เลขคุณยายอยู่หั่นนี่
โอ้เออแม่น
อ๋อพ่อใหญ่ตายกับเลขอ่างน้ำมนต์บ่
เออ
อืม
เลขคุณยายอยู่หั่น
เอาอ่างน้ำมันมันเพิ่นไปเอาได้ตัวเดียว
บ่ค่อยบ่ได้เบิ่ง
บ่ทันไป
บ่มันสิหน่อย
วันที่สิบสองศีลน้อย
สิหน่อยบ่เบิ่ง
ได้สองสองแต่ว่าศีลใหญ่บ่ทันไปวันที่สิบสอง
แต่ว่าสิหน่อยวันบ่ได้เบิ่ง
เพิ่นบ่ให้เบิ่งดอกเพิ่นปิดไว้
บ่ฝันเด็ก
ถือ
งวดงวดว่าหันกันว่างวดหาหกก็คือจากซื้อซื้อที่มักเลขหาหกนำนำหาหกอยู่
อ๋อ แต่แต่ถูกติดงวดมานี่ถูกสองงวดแล้วเนาะติดกันที่ที่หนูได้ยินข่าวถูกสองงวดติดติดกันบ่แม่นได้บักหลายเติบอยู่เนาะบ่ให้เว้าแม่นบ่ว่าได้หลายเติบอยู่บ่ให้เว้าก็บ่เป็นหยังบ่ให้เว้าก็คือบ่เว้านะคะ แต่ว่าอยากอยากเว้าอยากถามแค่ว่างวดนี้ซื้อเบอร์ทองไว้ตัวใดก่อ
สามแปดสามห้าสามเก้า
เอ้าคือมีแต่สามแท้
จักแล้ว
เจ้ามักเลขสามติงวดนี้
งวดนี้เขาว่าเรียนสามเด้อ
สามอยู่บนหรืออยู่ล่างเจ๊
จักแล้วเขาว่าเขาว่าเลขมาแห้งคือสามเขาว่า
อืม
ผมบ่บอกลางบอกบน
ติงวดก่อนนี่เพิ่นให้แรงมาตัวใด
จักแล้วบ่ฮู้จักคือกัน อันนั้นบ่รู้จักเดาซื้อไปนำหมู่ซื่อๆ
อืม
เพราะว่างวดนี้ว่าเขาเรียนสามแล้วว่าซั่น
วันนี้ซื้อสามห้าสามแปดสามเก้านี่สิจ้ะ
โอ้ สามห้าสามแปดสามเก้าที่ว่าปลาเล็ดซื้อบนหรือซื้อล่างส่วนมากอะคิดว่าสิหนักบนหรือหนักล่างเลขซุม
ทอกันเบิด
เท่ากันเบิดส่วนมากจะซื้อเลขเกิ่งกันเนาะ
มันซื้อเท่ากัน
แต่เป็นซื้อซื้อทอกันเบิด
อืมสามห้าว่าหันว่าหยังก็สามห้า
สามแปด
แล้วสามแล้วสามเจ็ดกับสามหกคือเว้นไว้
สามแปด แล้วเราก็คิดมัก
<laughs> ซื้อสามห้าสามแปดสามเก้า
สามห้าสามแปดสามเก้าคือกัน
อ๋อสามห้าสามแปด
สองเก่ามานำอีกถึงมัน
นั่นสองเก้าไปสิซื้ออยู่สองเก้ากับสิบเก้า
อ๋อ อ๋อสิบเก้ามาแต่ไสอีก
สิบเก้าก็
โควิดแหม
นำซื่อๆนี่เนาะ
อ๋อโควิด
เออ
แหมโควิดรอบสามแล้วแหม
เลขเฮียนพี่ใหญ่โกเนาะ
อืมมันก็แม่นสามบ่ซั่น
เออเรือนลุงโกเป็นหยัง
เพิ่นฝันงวดต้องหันดอกมันทำบ่ทันได้ออก
เพิ่นฝันว่าจั่งใด
เพิ่นฝันว่าเฒ่าน้อยไปสร้างเรือนเพิ่นหลังบักสูงบักใหญ่สร้างเรือน
ปลูกบ้านใหม่เฮ็ดบ้านใหม่หลังบักใหญ่แต่
บ้านเลขที่มันเท่าใดก่อน
เก้าหนึ่ง
บ้านเลขที่เก้าหนึ่งแต่ว่าบ่ทันออก
บ่
เพิ่นเจ้าว่าสิตามนำเพิ่นแม่นบ่
ว่าสินำว่าสินำเก้าหนึ่งเก้าสองนี่คิด
อืม
โกนฝันแม่นอยู่เดะแล้ว
ว่า
อืมเก้าหนึ่งเก้าสอง
แต่ว่าซื้อก็สิบ่ซื้อตัวหนักหรอกซื้อตัวเบา
อืม
ฮอดมื้อมันเพิ่นสิตัวใดแต่ว่ามึงฮอดมื้อมามันสิฝัน
แต่ว่าส่วนมากเจ้าถูกเลขเจ้าบ่ฝันเดะงวดหว่างผ่านมานี่ข้อยเห็นเจ้าซื้อหนึ่งแปดแปดหนึ่งซื้อบักหลายข้อยมาถามเจ้าเจ้าก็ว่าเจ้าบ่ฝันซื้อแล้วก็บ่ฝันก็เลยบ่ได้มาถ่ายบ่ได้มาถ่ายทำแหม
บ่ฝันหรอ เอาซั่น คัน คันผู้ใดถามเอื้อยว่าฝันเอื้อยก็ว่าฝันบ่อันนี้หมู่ใดถามเอื้อยก็ว่าบ่ฝันมันสิดื้ออยู่เนาะ
อืม มิดซีรีส์อยู่ขนาดถูกเลขถูกเลขเป็นแสนก็บ่ฝันแม่นบ่
ปกติเอยมันสิฝัน ฝันเลขนี่มันมันสิฝันเลขเกี่ยวเลขอะ
อืม
แล้วงวดนี้ก็บ่ทันฝันจักเที่ย
เพิ่นถูกหลายอยู่นะคะ
ซื้อซื่อๆ
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้บอกจำนวนนะคะ
แต่ว่าฝันฝันซื่อๆ
อืม อ๋อซื้อเบอร์ทองไว้แล้วแล้วแล้วฝันซื้อเบอร์ทองไว้นี่ฝันว่าเขาเจ้าเอาทองมาให้บ่
บ่
ซื่อลืออยู่นี่
อืม
อ๋อ
ฝันซื้อซื่อๆซื้อบัตรทองซื่อๆ
ซื้อซื่อๆแต่ว่าบ่ฝันบ่ทันได้ฝันว่าเพิ่นเอาทองมาให้แต่แต่ซื้อไว้นี่ซื้อจักมื้อแล้ว
อืม บ่บ่ทันได้ฝันทันได้หยัง เอ้ยซื้อมื้อใดแม่นยัง
ตั้งมื้อวานมื้อก่อนตั้งมื้อก่อน
ซื้อได้
เซ็นเซ็นนำเขาเจ้าไว้แต่ว่าทันได้บัตรเพิ่นทันได้เอาบัตรมา
ได้ บ่
ปกติเพิ่นสิมามื้อวานเพิ่นบ่มาเลยสิมามื้อนี้ล่ะ
ซื้อเอ้าหนูคำนวณเนาะซื้อได้สองมื้อแล้วแม่นบ่
สองมื้อแล้วมื้อมื้อที่สาม
อ๋อมื้อนี้มื้อที่สาม
มื้อแลง
ซื้อแล้วก็บ่ฝันว่าเพิ่นเอาทองมาให้
บ่บ่ฝัน
แต่ขนาดหนึ่งแปดจะซื้อไว้ก่อนสามมื้อแม่นบ่
โอ้ยซื้อแต่พ่อใหญ่ตายพู้น
เดี๋ยวเด้อพ่อใหญ่ตายวันที่เท่าใดเจ้าซื้อเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
แต่พ่อใหญ่ตายมันถืออะไรพ่อใหญ่ตาย
กูบอกว่ามันมันบ่ทันซื้อตอนนั้นมันเอาเรียนมึงมาซื้อเลขอายุพ่อใหญ่ติ
ก็ซื้อแต่
เพิ่นพ่อใหญ่ตายอายุแปดสิบเอ็ดเอาพ่อใหญ่ไปป่า
บอกนำ
ตายมาบ่
กลับมา
มาเล่นไฮโลบ่ได้จักเที่ย
เอาไป เอาไปเมมกลับมาก็มาซื้อ
เออเออยามคืนมาซื้อ
ซื้อไว้ตั้งหลายมื้อเนาะ
อืมยังบ่ฝัน
ก็ก็บ่ฝัน
บ่
แต่ปานนั้นก็ยังได้เป็นหลักแสนอยู่ป๊าดบัดนี้เจ้าก็มิดซีรีจั่งซี้ติซื้อเบอร์ทองแล้วเอ้ามันบ่แม่นมันถูกคักแล้วติซั้นน่ะ
จัก
คันซื้อแล้วมิดซีรีบ่แม่นถูกแล้วติลิ
ฉันสมิทธิดีว่าสิทำนำมันนี่ล่ะ
โอ้เจ้าสินำคักเลยแม่นบ่มิดซีรีเอามิดลงไปซั้นบัดนี้
คันว่าฝัน
เป็นตาขายนามาซื้อบ่
คันว่าฝันคิดว่าสิซื้อนี่
ซื้อจักห้าร้อยก็บ่ว่าให้ในคันห้าร้อยสิเบิดหนี้เบิดสินอยู่
อืม
ฉันฉันบ่ฝันเดะนี่คิดว่า
อ๋อ
ขอหลายดอก
เจ้าฤทธิฤทธิเจ้านี่คัน
คันว่าฝันงวด
คันซื้อเลขไว้บ่ฝันเจ้านำเลยแม่นบ่อืมแปลกเนาะ
ฉันมัน ซ้อมเบิ่งมาสองงวดแล้วนะฉันฉันงวดนี้บ่ฝันอีกอะ
อ๋อซะ ท่าเบิ่งอีกจักสองสามมื้อบ่ฝันนี่นำเลยแม่นบ่อ๋อ
แต่ว่าฮอดมื้อมันสิซื้อบ่ซื้อ
ฮอดมื้อจั่งสิซื้อ
ก็ใกล้แล้วเด้มื้อนี้มันที่แปดแล้วเก้า
บ่ซื้อ
มื้อนี้วันที่ที่แปดแล้วเดะ
สิบสิบเอ็ดสอง
เด้
อีก
สิบเอ็ดสิบสองสิบห้าสิบหกนี่ก็ฮอดแล้วเนาะสิบหกคราวเดียว
อืมมื้อนี้วันที่แปดแล้วก็บ่กี่มื้อ
อืมบ่กี่มื้อก็นอนนอนมันก็รู้จักดอกฝันบ่ฝัน
อืม ส่วนมากเจ้าบ่ฝันแหม
บ่ฝัน
โอ้เจ้าสิซอมเบิ่งว่าคันบ่ฝันนี่สองมื้อนี่นำเลย ป๊าดแปลกนะ เอาบัดนี้ข้อยสิปิดคลิปแล้วข้อยย้ำให้เจ้า เจ้าย้ำให้ข้อยแหน่ว่าตัวใดก็ฮึว่าหั้นป้าเล็ดว่าสามหยัง
สามแปดสามห้าสามเก้าเท่านี้ล่ะ
สามแปดสามห้าสามเก้ากลับนำบ่
บ่ทันได้กลับแหล้ว
อ๋อแต่แต่ว่าให้
แต่ว่า
กลับเอาตัว
อืมกลับเอา พากันไปกลับเอา
ให้กลับเอา เป็นบนรึเป็นล่างรึป้าเน็ตเน้น
บ่รู้จัก
บ่รู้จักแต่ว่าให้ซื้อ
ซื้อเท่ากันเบิด
สามห้า สามแปดสามเก้าเด้เนาะ
คันแม่นสิซื้อคิดว่าคันบ่ฝัน
นะคะ ขอขอบคุณค่ะ
โตอื่นบ่ทันได้เซ็นไว้ดอกเซ็นไว้แต่ซุมนี้หั้นล่ะแต่เลขทอง
ก็สิสรุปเลขเด้นะคะ ในคลิปนี้ป้าเล็ดเพิ่นว่าเพิ่นเสี่ยงเลขคันเพิ่นบ่ฝันนี่เข้าแน่นอนนะคะคันเพิ่นบ่ฝันเพิ่นว่ามิดซีรีอยู่ สิลองเบิ่งอีกจักมื้อสองมื้อถ้าบ่ฝันเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิย้ำสามห้าสามเจ็ดสามเก้านะคะ ในคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้
สามแปดสามแปด
สามแปดสามเจ็ดดิ
ฮะ สามหยังก่อ
สามแปด
สามแปดสามห้าสามเก้าแม่นบ่ ค่ะ
สามเจ็ดเพิ่นได้ซื้อสองเด้อ
เพิ่นย้ำให้แล้วนะคะสามแปดสามห้าสามเก้าขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ